วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
ตลาดท่านานครชัยศรีค่ะ
ไปกันต่อไปร้านไหนบ้างมาดูกันนะคะทุกคน อันนี้คือท่าน้ำนะคะ อันนี้มีอาหารให้ ปลาด้วยค่ะ ท่าราม อันนี้ร้านแรกก๋วยเตี๋ยวแคะท่านานะคะทุกคน อ่ะ รถจอดเต็มเลย กินผัดไทยนะคะ เจ้านี้ค่ะ วันนี้นะคะเราพามากินหอยทอดทะเลเดือด ที่ตลาดท่านานะคะ ดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้ต้องรอนิดนึงนะคะ เรากำลังจะเข้าไปแล้วค่ะผัดไทยเจ๊ตุ๊กตลาดท่านา นี่เป็นเมนูนะคะ อาหารจะมาเสิร์ฟแล้วมาแล้วนี่ของเรานะคะ ใกล้จะเป็นจริงแล้ว มาแล้วจ้าทุกคน อันนี้ผัดไทย โบราณกุ้งสดนะคะ อันนี้หอยทอด เราสั่งมาสองอย่างนะคะ จัดการสิ นี่มีซอสด้วย ซอสใส่หอยทอด
ไปไหมไปเลยไหม
ชิมก่อน อันนี้ก็มีผัดไทยนะคะทุกคน มี แบบนี้เลยค่ะ จัดการแอด มีผักหลายอย่างค่ะ ผัดไทยก็จะมีกุ้งสดนะคะ ชิมดู อันนี้เรายังไม่ปรุงนะคะ รสชาติเป็นไง อร่อย เป็นหอยทอดค่ะ หอยทอด กรอบๆเลยค่ะ อ้ามทุกคนอ้าม อร่อยมาก signature นะคะ จะต้องมี แตงกวานะคะพริกแล้วก็ หอมนะคะ อยู่ในเหมือนน้ำอาจารย์ที่กิน กับหมูสะเต๊ะอะค่ะ มาด้วย แล้วก็มีหัวปลีให้นะคะ เจตุค่ะท่านา อร่อยค่ะ ตามมากินกันได้นะคะทุกคน ตอนนี้เรามาที่ร้านที่สองแล้วนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแคะท่านานะคะ เป็นร้านที่มาท่านาต้องมากินนะคะ บรรยากาศภายในร้าน อันนี้คือเป็นเมนูนะคะ อันนี้ วันนี้เราสั่ง เส้นปลานะคะ กับเกี๊ยวไป นี่ เตี๋ยวแคะเส้นปลานะคะ กับเกี๊ยวปลาแคะค่ะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ออเดิร์ฟสั่งโอเลี้ยงมาก่อนนะคะทุกคน นี่ อันนี้เส้นปลายำนะคะ เมนูแรกเส้นปลายำ อันนี้เกี๊ยว ปลาแห้ง
ถ่ายรูปไหม
ก๋วยเตี๋ยวแคะท่านานะคะทุกคนอันนี้เมนูต้มยำปลาเส้น อันนี้คือเส้นปลานะ เนี่ยขาวๆ คน
これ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 。
ในเกรด อันนี้แบบแห้งนะคะเกี๊ยวปลาแบบแห้ง โอ้น่ากินมากเลย ยังไม่ปรุงนะ อันนี้ เผือก ห่อเกี๊ยวปลา ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นแคะ
ขนมนะคะ สำอางพาณิชย์นะจ๊ะ
ตลาดท่านา นครปฐม ร้านสีฟ้า ส้มโอหวานอาหารอร่อย
ร้านขนมมามั่นจังเบเกอรี่นะคะ นี่ร้านนี้ก็อาหารอร่อยนะคะ ลังเอง นี่ลัง มีศาลเจ้าด้วยนะคะ ศาลเจ้าแม่เบิกไพร
100นะคะ
101ค่ะ
ร้านข้าวโพดต้ม ป้าแอ๊วนะคะ
ขอบคุณนะ
อยู่ หน้า อะไรนะ ศาลเจ้า ป้าแม่เบิกไพรนะคะ นี่ ลองมาชิมดูนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียวเหนียวนุ่ม